ว่ามันจะน่ารักแค่ไหนกันเชียว
โอ้โห เดี๋ยวก่อนสิพี่
แกนี่ไม่ตามเห็นเอาซะเลยพร้อม
<laughs>
ไอ้พร้อม ลาบูบูลาบูใจ ไหนลองดูซิว่ามันจะน่ารักแค่ไหนกันเชียวอุ้ยตื่นเต้นจริงเลยอะ เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ไม่เห็นตรงปกเลยสักนิดโอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เสียงดังอะไรแต่เช้าเนี่ย นี่พี่สั่งอะไรมา อย่าบอกนะว่าเป็นลาบูบูเก๋อะ
ไอ้พ้องหยุดหัวเราะเลยนี้นะถ้าแกไม่หยุดแล้วก็จะเอาลาบูบูขนุนเนี่ยยัดปากแก
โอ้โห
โอ๊ย ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะ หรือว่า มีใครกำลังแกล้งฉันอยู่วะ
ใช่หรอ ผมว่าพี่เนี่ยโดนหลอกหรือเปล่า
โดนหลอก ฉันว่าเป็นไปไม่ได้อะร้านที่ฉันซื้อเนี่ยลูกค้าเยอะมากเลยนะ ถ้าเขาหลอกลูกค้าจริงๆเขาก็ต้องออกมาแฉแล้วสิ ฉันว่าไม่ใช่หรอก มันต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลยอะ
ผมว่าพี่เนี่ยโดนหลอกแน่นอนครับ
จะเป็นไปได้ไง ฉันว่าทักหาเจ้าของร้านดีกว่าจะได้รู้ ตอบสิ โทรไปเลยดีกว่า
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
เอ้าปิดเครื่องงั้นเหรอ โทรอีกรอบสิ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ยฉันโดนหลอกจริงๆด้วยอะ
ผมก็บอกพี่แล้วไอ้ตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยใครเขาจะขายตัวละ700กัน ของจริงเนี่ยเขาขายเป็นหมื่นๆนู่น
ตอนแรกเขาขายฉันเป็นหมื่นแหละแต่เขาลดราคาให้ฉันไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยสั่งตุ๊กตาลาบูบูแต่ได้ขนุนบูบูมาแทนเฮ้ยเจ็บใจชะมัดเลย
ว่าแต่พี่ซื้อมากี่ตัวเนี่ยแล้วโดนไปเท่าไหร่
ก็ซื้อมา4 ตัวไง ฉันเนี่ยจ่ายค่าส่งแล้วก็ค่าประกันรวมแล้ว 4,800 อ่ะ
ฮะ 4,800 พี่ค่าส่งกับค่าประกันสินค้าทำไมแพงขนาดนั้นน่ะผมว่าชัวร์เลย โดนหลอกชัวร์ๆ 100%
พร้อมหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะฉันรู้แล้วแกมาซ้ำเติมได้ไหมฉันยิ่งช้ำใจอยู่เนี่ย เกิดตบปาก
ก็ได้ก็ได้ ว่าแต่พี่จะทำไงต่ออ่ะอย่าบอกนะว่าจะปล่อยให้มันเนี่ยเอาเงินพี่ไปฟรีแบบนี้อ่ะ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงล่ะช่องทางการติดต่อฉันก็ไม่มีแถมหน้าตาคนขายเนี่ยฉันก็ยังไม่เคยเห็นถ้าแกให้ฉันไปแจ้งความฉันจะบอกตำรวจยังไงอะ โอ๊ยดาทำไมกิ้งโง่แบบนี้เนี่ยโง่จริงๆเลย
ถ้าพี่เชื่อผมแต่แรกนะพี่เนี่ยไม่โดนหลอกแบบนี้หรอก
โห ไม่ได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ ว่าแต่เอาตัวไหนดีนะ เฮ้ยสีชมพูก็น่ารัก สีฟ้าก็ได้อยู่นะ
พี่ ทำอะไรของพี่อ่ะ ทำไมถึงทำหน้าจริงจังเชียว
นี่แกก็ดูนี่สิ
ลาบูบู Art Toy Shop คืออะไรพี่
เอ้า ก็ตุ๊กตาลาบูบูที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ไง แกเนี่ยไม่ตามเทรนเอาซะเลยพร้อม
โหพี่ก็ดูสภาพผมสิครับทำงานหามรุ่งหามค่ำจะเอาเวลาที่ไหนมาเล่นอินเทอร์เน็ตล่ะครับคุณดา
จ้า งั้นก็แล้วแต่ละกัน งั้นแกก็ไม่ต้องรู้อะไรเลยสักอย่าง
อืม
อุ้ยสีนี้ก็น่ารัก เอานี้ดีกว่า ถามราคาก่อนนะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าตัวนี้ ราคา เท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ที่ราคาตัวละ40,000 บาทค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ
ปาโท40,000แปลงไม่แปลงง่าวแปลงเหลือแล้วเครื่องเอาก่อน
โอ้ยพร้อม ที่มันแพงเนี่ยเพราะมันเป็นตัวท็อปไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าแกมีปากแล้วจะพูดแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องพูด ดูเด็ดตาบอกนี้ไม่ต้องพูดออกมาเข้าใจไหม
อืม
ตัวนี้ ลด ไม่ได้ แล้ว หรอคะ
ลดไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อ4ตัวขึ้นไปเนี่ยแม่ค้าจะมีราคาพิเศษให้นะคะ ซื้อ4ตัวในราคาเพียง 2,800 บาท เฉลี่ยแล้วตกตัวละ700 บาทค่ะ โปรนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
โห จาก 40,000 ลดเหลือ700 40,000 ลดเหลือ700เฮ้ยโคตรคุ้มอ่ะ งั้นซื้อ4ตัวเลยละกัน ประหยัดเงินดี <laughs> เอาเลยจัด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ พี่ซื้อจริงเหรอ มันจะมีร้านไหนบ้างอ่ะ ตุ๊กตาตัวละ40,000 บาทลดเหลือ700 บาทเนี่ยนะ พี่ครับลดราคาขนาดเนี้ยดูก็รู้แล้วครับว่าร้านเนี้ยมันกำลังหลอกพี่อยู่เด็กป.3 เขาดูเขายังรู้เลย
นี่พร้อม มันจะหลอกได้ไงล่ะ ที่เขาขายถูกเนี่ย เพราะเขาอยากเอาใจลูกค้า ฉันว่าแกเนี่ยคิดมากเกินไปละ รู้ไหมร้านเนี้ยเขาดังจะตาย มีผู้ติดตามเป็นล้านๆยอดขายแต่ละเดือนเนี่ยหลายแสนเลยนะ ฉันเนี่ยซื้อร้านนี้แหละ เพราะว่ามันถูกดี
พี่ อย่าซื้อเลยนะครับ ร้านเนี้ยมันหลอกเอาเงินพี่เชื่อผมเถอะ
พร้อม แกเป็นแค่น้องชายฉันนะ แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ฉันเป็นพี่สาวของแก ฉันมีประสบการณ์มากกว่า ทำไมฉันจะดูไม่ออกล่ะ ว่าร้านไหนหลอก ร้านไหนขายจริงอะแล้วที่ฉันซื้อเนี่ย มันก็เป็นเงินฉัน ถ้าแกไม่ซื้อให้ฉันอะแกก็อย่าพูด
มันก็จริงที่ว่าพี่ใช้เงินตัวเองซื้ออะแต่พี่ครับที่ผมบอกพี่เพราะว่าผมหวังดีกับพี่นะ
หวังดีฉันว่าแกเนี่ยเก็บความหวังดีของแกไว้เถอะนะเพราะว่าฉันไม่ต้องการ แกไม่ได้จ่ายเงินให้ฉันเพราะฉะนั้นอย่าบ่นจะไปไหนก็ไปไปน่ารำคาญ
อ้าวนี่พี่ ไล่ผมเหรอ
ใช่ฉันไล่แกไปสิ ชิวชิว
เออผมจะคอยดูถ้าพี่โดนหลอกขึ้นมาจริงๆแล้วก็ผมนี่แหละจะหัวเราะใส่พี่จนฟันร่วงหมดปากเลย
เดี๋ยว ขอขนมด้วย สี่ตัว สี่ตัวเลยดีกว่า
เป็นไงล่ะแก่กว่าประสบการณ์เยอะสุดท้ายก็โดนหลอกอยู่ดี
อีพร้อมแกหยุดพูดก่อนดิไม่เห็นแล้วว่าฉันเครียดจะบ้าอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย ฉันต้องทำยังไงวะถึงจะเอาคืนนี่แม่ค้าขายตุ๊กตาลาบูบูเนี่ย หัวหมองจริงเลยวะ
ว่าแต่พี่ซื้อที่ร้านไหนมา
เดี๋ยวให้ดู นี่ก็ร้านนี้ไง
อ๋อแม่ค้าคนนี้ ผมจำหน้าแม่ค้าได้ผมรู้ละว่าร้านของมันเนี่ยอยู่ที่ไหน
งั้นก็ดีเลยไปตอนนี้เลยไหมป่ะแกดูสิ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิพี่เราจะจับโจรทั้งทีนะ เราต้องมีแผนที่แนบเนียนแล้วก็แยบยลที่สุด
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะแกก็บอกมาสิ
ผมคิดออกละ รับรองเลยว่าแผนเนี้ยพี่ต้องชอบแน่ๆ
แผนอะไรของแกแกดูสีหน้าของฉันด้วยนะเครียดจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
งั้นพี่ก็เอาหูมาสิเดี๋ยวผมบอกเอง
อะไรวะ
เป็นไงล่ะแผนเนี้ยเด็ดใช่ไหมล่ะ
เออเด็ดจริงๆแฮะ งั้นจะรอเลยล่ะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิ ฮะคุณถูกจับแล้ว สวยแล้วงานนี้ เพ่นดีกว่า
หยุดนะครับ คุณถูกจับแล้ว
นี่มันเรื่องบ้าเลยค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจมาจับฉันทำไมคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดหลอกคนอื่นไว้ตั้งเยอะและเงินที่ได้เนี่ยก็มาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายหน้าด้านจริงๆเลย
แกกล้าดีไงมาด่าฉัน ฉันไม่รู้จักแกสักหน่อย
คุณไม่รู้จักฉันไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าฉันรู้จักคุณเป็นอย่างดีเลยฉันเป็นหนึ่งในลูกค้าที่โดนคุณหลอกขายตุ๊กตาลาบูบูยังไงล่ะคะ
ลูกค้างั้นเหรอ สวยแล้วปล่อยนะคุณตำรวจปล่อย
เลิกขัดขืนและไปกับตำรวจซะฉันได้ส่งหลักฐานทั้งหมดให้คุณตำรวจหมดละคนจะชั่วแบบคุณมันต้องโดนแบบนี้ล่ะค่ะจะได้ไม่ต้องไปหลอกใครอีก
<laughs> รู้จักพวกเราเนี่ยน้อยไปซะแล้วหลอกใครไม่หลอกมาหลอกพี่สาวของผมเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ ไม่โกง
จับมาเลยครับคุณตำรวจ คนโกงแบบนี้อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคม ขังลืมได้ยิ่งดี
ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ นะคะ
เอาตัวไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้มันอธิบายอะไรทั้งนั้น หลอกคนอื่นไว้ตั้งเยอะ ยังไม่สำนึกอีก คนแบบคุณเนี่ย มันต้องโดนแบบนี้แหละค่ะ จะได้หลาบจำ
เกิดเป็นคนทั้งทีกลายเป็นโจรซะงั้น เสียชาติเกิดจริงๆว่ะ
ฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะ
นี่คุณ คุณไม่ต้องพูดแก้ตัวอะไรทั้งนั้นค่ะ ถ้าจะแก้ตัวไปโรงพักค่ะ พาตัวไปซะ
ครับ ไป
ไป ไป ไปเดี๋ยวนี้
ไปครับ
ไป ไป
สำเร็จ